สวัสดีค่ะพี่อ้อนค่ะ
สวัสดีจ้ะน้องตุ๊ก
ต้องขอโทษด้วยนะคะที่ต้องนัดออกมานะคะพี่อ้อน
อืมไม่เป็นไรหรอกน้องตุ๊กอ้าวรถมีปัญหาอะไรเหรอคะน้องตุ๊ก
โอ้ยปัญหาเยอะมากค่ะพี่อ้อนค่ะสำเนาทะเบียนรถก็ไม่มี
อืม
ทะเบียนรถก็ไม่ให้มาค่ะ แล้วก็สภาพรถก็ไม่พร้อมใช้งานพี่อ้อน เลยว่าอยากอยากจะมาขอยกเลิกสัญญานะคะ แล้วก็ขอเงินคืนด้วย
อ่าบริษัทก็ยังไม่ทันได้โอนอะไรมามาให้พี่อ้อนเลยอ่ะน้องตุ๊ก เออใจเย็นๆก่อนนะคะพี่ก็ตามตามอยู่นะคะน้องตุ๊กเออเรื่องที่ว่าน้องตุ๊กอาจจะมาขอเงินพี่อ้อนคืนน่ะคงไม่ได้หรอก
ถ้าอย่างนั้นนะคะพี่อ้อนตุ๊กขอยกเลิกสัญญาแล้วกันค่ะ เพราะถือว่าพี่อ้อนน่ะผิดสัญญา
ถ้าอย่างนั้นน่ะน้องตุ๊กต้องเอารถมาคืนให้พี่อ้อน
ตุ๊กไม่คืนหรอกค่ะพี่อ้อน เพราะว่าพี่อ้อนเป็นคนผิดสัญญานะคะ อีกอย่างหนึ่งอ่ะตุ๊กก็มีสิทธิ์ในรถยนต์คันนี้แล้วด้วยอ่ะ หมอกฎหมายคะ ลักษณะแบบเนี้ยตุ๊กต้องคืนรถไหมคะ?